รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาสีรังวิโส ทะเย เป็นเรื่องให้วัด โมหะจิตเตนะ
โมหะจิตเตนะ
พุทธัสมิง
พุทธัสมิง
ธัมมัสมิง
ธัมมัสมิง
สังฆังขมามิ
สังฆังขมามิ
ขมัตเมภันเต
ขมัตเมภันเต
วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง
พระพุทธเจ้าสาธุประนมบังคมเชิญ ขอให้พระพุทธวิสุทธคุณาจารย์ สถิตประดิษฐานอยู่กุรคาภพพิมมา คู่กับพระมหานามสถิตประดิษฐาน พระพุทธโคเสริม คันธโมรปริตดังจักจิตประสิทธิ์เจริญ อาณานาสุเติม พระขันเพชรพระเดชมาร สัมพุทธชินบัญชร สูงสุดพระพุทธพรในพื้นที่มหิดล
ทีเป รัฏฐิ จะ คาเม ตะรุวะนะ คะหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต สุนันตุ ธัมมัสสวะนะกาโล อะยัง ทุติยัมปิ พุทธัง รักษายุ ทุติยัมปิ ธัมมัง รักษายุ ทุติยัมปิ สังฆัง รักษา พุทธกำจัด ธัมมังกำจัด ครับ แข็งแรงนะโยมลุงนะ นี่ดีกว่า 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 ป้าสุขภาพแข็งแรงนะ โยมนะมา ค่อยๆ เดินโยมป้า มีตังค์ปะเนี่ย